มีอะไรไม่รู้เนาะน่าจะมีงานอะไรสักอย่างหนึ่งเขากางเต็นท์ค่ะ ก็เลยตรงนี้ก็เลยจะบังองค์พระเจดีย์กลางน้ำไปหน่อย จะไม่ค่อยมีเวลานะคะ วันนี้ได้ออกมานอกสถานที่ก็เลยถือโอกาสเลยค่ะ ขอบคุณนะคะค่ะนำโชคนำโชคมา สวัสดีครับแม่ต้อยร้อยล้านสวัสดีครับคุณนำโชคมาส่งกำลังใจครับ รับให้เพื่อนๆได้ชมนะคะ ใครว่างผ่านไปผ่านมาทักทายกับแม่ต้อยได้นะคะ ยาวเนาะไม่ค่อยมีเวลาก็เลยถือโอกาสว่า เดี๋ยวเราจะกลับไปจะทันไหมก็เลยเอาซะหน่อยค่ะ ขออนุญาต AI ค่ะ สถานที่นะคะ อยากให้เพื่อนๆได้ชมธรรมชาติด้วยค่ะ ทักทายกับเพื่อน เดี๋ยวแม่ต้อยก็ ตรงนี้จะเป็น เลยมาแล้วเนาะ เดี๋ยวแม่ต้อยก็ ตรงนี้จะเป็น เลยมาแล้วเนาะภาพพวกนี้แหละค่ะ เพราะว่าไม่ไกลไม่ไกลหนูนวลคุณสอจอมวงสวัสดีจ้าแม่ต้อย สวัสดีจ้าคุณสอ มาแต่เช้าแล้วค่ะ โชคดีมากนะช่วงเช้าวันนี้แดดไม่จัดนะคะ ตรงนี้เป็นท่าเรือสำหรับนักท่องเที่ยวนะคะ จะได้ นั่งหน่อยหนึ่งนะคะ แดดเริ่มร้อนแล้วแม่ต้อยก็เลยเริ่ม <laughs> แดดเริ่มร้อนแล้วค่ะคุณต่อเพราะว่าแม่ต้อยออกมา ออกสถานที่นะคะ ขอ AI อนุญาตให้แม่ต้อยด้วยนะคะ วันนี้ก็ แม่ต้อยเอาความงามฝากทุกคนนะคะ ทักทายกันวันหยุดค่ะ ให้เพื่อนๆได้ชมนะคะ ใครว่างผ่านไปผ่านมาทักทายกับแม่ต้อยได้นะคะ ชมความงามซะหน่อยค่ะ พอมาเช้านี้บรรยากาศดีมากเลยแม่ต้อยเดิน สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดี Facebook สวัสดี AI นะคะ วันนี้แม่ต้อยร้อยล้านเปิดบ้านนอกจากชมความงามซะหน่อยค่ะ พอมาเช้านี้บรรยากาศดีมากเลยแม่ต้อยเดิน ค่ะ เอาสดๆจริงๆเลยนะคะทุกคน วันนี้ก็ขอเรือชมรอบๆเกาะนะคะ ตรงนี้จะเป็นคล้ายๆเกาะนะ นี่เป็นแม่ สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดี Facebook สวัสดี AI นะคะ วันนี้แม่ต้อยร้อยล้านเปิดบ้านนอกสถาน แจ้งเตือนบอกว่าเครื่องร้อนมาก เครื่องร้อนมากแล้วก็แบตเตอรี่เนาะ แม่ต้อยน่าจะได้ ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมแม่ต้อยร้อยล้านนะคะ หนูนวล เห็นภาพชัดไหมยาวเนาะไม่ค่อยมีเวลาก็เลยถือโอกาสว่า เดี๋ยวเราจะกลับไปจะทันไหมก็เลยเอาซะหน่อยค่ะขออนุญาต AI ค่ะ วันนี้ออกมาเก็บภาพก็เลยถือโอกาสสักหน่อยนึงเนาะ เอาสวยๆงามๆฝากเพื่อนๆก็จะไม่ค่อยมีเวลานะคะ วันนี้ได้ออกมานอกสถานที่ก็เลยถือโอกาสเลยค่ะ ขอบคุณนะคะเอาความสวยงาม ของ บ้านเราให้ทุกคนทั่วโลกได้เห็นนะคะ นี่ถ่ายได้นะคะ ตอนนี้แดดเริ่มมีแสงแดดแล้วนะคะแม่ต้อยก็จะ เดินลงไปข้างล่างเรื่อยๆนะคะ ได้กลับบ้านนะคะ ให้ชม ตรงนี้นะคะขอบคุณทุกคนนะคะที่ค่ะ เอาสดๆจริงๆเลยนะคะทุกคน วันนี้ก็ขอ ผ่านไปผ่านมาเห็นไฟหน้าบ้านแม่ต้อยเปิดแวะทัก ไม่มีแดดค่ะ คุณสอจอมวงบอกนำโชคนำโชคสวัสดีค่ะคุณนำโชค คุณสอก็ตอบกลับนำโชคนะคะ เพราะว่าแม่ภาพพวกนี้แหละค่ะ เพราะว่าไม่ไกลไม่ไกลหนูนวลคุณสอจอมวงสวัสดีจ้าแม่ต้อยสวัสดีจ้าคุณสอสถานที่นะคะ อยากให้เพื่อนๆได้ชมธรรมชาติด้วยค่ะ ทักทายกับเพื่อนภาพพวกนี้แหละค่ะ เพราะว่าไม่ไกลไม่ไกลหนูนวลคุณสอจอมวงสวัสดีจ้าแม่ต้อยสวัสดีจ้าคุณสอ ไปถึงบ้านจะกี่โมงเนาะจะทัน11 โมงไหม ยังไม่ได้กินข้าวเช้าเลยนะคะคุณสอ เมื่อเช้าก็ ผ่านไปผ่านมาเห็นไฟหน้าบ้านแม่ต้อยเปิดแวะทักออกเป็นวันดีๆนะคะ ที่แม่ต้อยจะได้ เก็บบรรยากาศดีๆนะคะ AI ทำงานประจำค่ะแม่ต้อยร้อยล้านก็ จะให้หนูนวลดูนะคะ พยายามถือกล้องให้นิ่งๆนะหนูนวล เดี๋ยวแม่ต้อยย้อนกลับไปนิดนึงเนาะให้หนูนวลดูเนาะ เพราะว่า ตรงนี้จะเป็นทางเดินธรรมชาติหนูนวลแล้วก็ จะมาตรงที่องค์ มีอะไรไม่รู้เนาะน่าจะมีงานอะไรสักอย่างหนึ่งเขากางเต็นท์ค่ะก็เลยตรงนี้ก็เลยจะบังองค์พระเจดีย์กลางน้ำไปกำลังใจและขอบคุณมากๆครับ นำโชคนำโชคบอกสวยงามมากครับ นี่ค่ะองค์พระเจดีย์กลางน้ำ พอดีวันนี้เขาจะมี คนไกลบ้านคนไกลบ้านกำลังรับชมนะคะหนูนวลสังกัดทับ3กำลังรับชมค่ะ หนูนวลสังกัด สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดี Facebook สวัสดี AI นะคะ วันนี้แม่ต้อยร้อยล้านเปิดบ้านนอกจากเดี๋ยวแม่ต้อยย้อนกลับไปนิดนึงเนาะให้หนูนวลดูเนาะ เพราะว่า ตรงนี้จะเป็นทางเดินธรรมชาติหนูนวลแล้วก็ จะมาตรงที่องค์มาแต่เช้าแล้วค่ะโชคดีมากนะช่วงเช้าวันนี้แดดไม่จัดนะคะ ตรงนี้เป็นท่าเรือสำหรับนักท่องเที่ยวนะคะ จะได้ นั่ง แดดเริ่มร้อนแล้วค่ะคุณสอเพราะว่าแม่ต้อยออกมาแต่เช้าแล้วค่ะโชคดีมากนะช่วงเช้าวันนี้แดดไม่จัดนะคะ ตรงนี้เป็นท่าเรือสำหรับนักท่องเที่ยวนะคะ จะได้ นั่งเริ่มเหนื่อยแล้วค่ะเพราะว่าเมื่อกี้ว่าจะลงไปแล้วเนาะ พอดีมีเพื่อนๆเข้ามาทักทายแม่ต้อยก็เลย ให้ เพื่อนๆได้ชมนะคะ ใครว่างผ่านไปผ่านมาทักทายกับแม่ต้อยได้นะคะ ไปถึงบ้านจะกี่โมงเนาะจะทัน11 โมงไหม ยังไม่ได้กินข้าวเช้าเลยนะคะคุณสอ เมื่อเช้าก็ถ่ายได้นะคะ จะให้หนูนวลดูนะคะ พยายามถือกล้องให้นิ่งๆนะหนูนวล ไม่มีแดดค่ะ คุณสอจอมวงบอกนำโชคนำโชคสวัสดีค่ะ คุณนำโชค คุณสอก็ตอบกลับนำโชคนะคะ เพราะว่าแม่ สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดี Facebook สวัสดี AI นะคะ วันนี้แม่ต้อยร้อยล้านเปิดบ้านนอกสถาน นี้ออกมาข้างนอกนะคะ มาเก็บความงามก็เลยเอาบรรยากาศความงาม ต้อยเอาความงามฝากทุกคนนะคะ เป็นบรรยากาศของป่าธรรมชาตินะคะ ป่ากลางเมืองระยองค่ะ ป่ากลางเมืองระยอง ป่ากงกลางทั้งนั้นเลยหนูนวล นี่เป็นบรรยากาศค่ะ ชมความงามซะหน่อยค่ะ พอมาเช้านี้บรรยากาศดีมากเลยไม่ต้อยเดิน ภาพพวกนี้แหละค่ะ เพราะว่าไม่ไกลไม่ไกลหนูนวลคุณสอจอมวงสวัสดีจ้าแม่ต้อย สวัสดีจ้าคุณสอออกสถานที่นะคะ ขอ AI อนุญาตให้แม่ต้อยด้วยนะคะ วันนี้ก็เริ่มเหนื่อยแล้วค่ะ เพราะว่าเมื่อกี้ว่าจะลงไปแล้วเนาะ